ความมั่นคงและความรับผิดชอบต่อผู้โดยสาร นะสิ่งที่ต้องคำนึงถึงในข้อต่อไปนะครับความมั่นคงและความรับผิดชอบต่อผู้โดยสารเรื่องเมาแล้วขับเมาแล้วขับเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่าไม่ นอกจากจะเลวร้ายสำหรับตัวเราต่อครอบครัวแล้วสำหรับเพื่อนร่วมทางก็เหมือนกันในกรณีที่เราไปเกิดอุบัติเหตุแล้วไปชนทำให้เพื่อนร่วมทางของเราเนี่ยได้รับ ความเสียหายครอบครัวเขาขาดที่พึ่งเนี่ยอันนี้ค่อนข้างร้ายแรงสำหรับเรามากนะสำหรับเพื่อนร่วมทางของเรามาก เราอาจจะเจ็บแต่เพื่อนร่วมทางเขาอาจจะไม่มีคนที่จะไปเลี้ยงดูแลเขาเลยจะทำให้ลูกอาจจะเป็นพิการได้ พี่กำพร้าพ่อได้อย่างนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าเรามีความจำเป็นถ้าเราอยากจะกินเหล้าเมาแล้วขับเนี่ยเราอาจจะเอาคนที่เป็นเพื่อนเราไปก็ได้ที่ขับรถแข็งกว่าหรืออะไรกว่าแต่ทางที่ดีที่สุดก็ เราก็ มาใช้บริการของรถรับจ้างเถอะครับเพราะว่ามันจะทำให้ท่านเนี่ย ไม่จำเป็นต้อง ห่วงอะไรมากเพราะยังไงก็มีผู้ขับรถบริการรับจ้างเนี่ยขับให้เราอยู่แล้ว นะครับ ฉะนั้นในฐานะที่เป็นรถรับจ้างท่านต้อง เมา ท่านก็ต้องไม่ดื่ม เวลาเมาก็ไม่ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ขับรถ รับจ้างนะครับ